สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ สวัสดีพี่การนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมารู้จักกับพี่การนะครับ พี่การเป็นเจ้าของบ้านพร้อมสวนที่เราจะมารีวิววันนี้นะครับ พี่การเป็นเจ้าของบ้านนี้เลย
ใช่ครับผม
อ่า นี่นะฮะคือเจ้าของบ้านจริง ๆนะครับ
ครับ
ก็อาศัยอยู่ปัจจุบันเนี่ยอาศัยอยู่ที่นี่แต่ปกติไม่ได้อยู่เลย
ไม่ได้อยู่ครับไป
อ่า
ๆ มา ๆ
สวนพร้อมบ้านนะครับ บ้านเป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ เนี่ยสวยๆอยู่ข้างหลังเนี่ย พี่การเป็นคนออกแบบการสร้างทั้งหมดเป็นการคุมก่อการก่อสร้างทั้งหมดนะครับเนื้อที่ทั้งหมด
ครับ
แปด ไร่ สอง งานอีก สามสิบเก้า ตารางวา ในสวนเนี่ยมันจะมีมะม่วงมีอะไรอีกนะกล้วยยักษ์
มี มีกล้วยยักษ์ มีมะม่วง มีอะไรก็ใส่ไปหมดอะ มีทั้งส้มโอ
มีอะไรก็ มีอะไรก็เอาเอาไปเถอะเนาะ
ส้มโอ ลำไย ละมุด
ก็คือพี่การ
มะนาว เป็นหลักเลย
เป็นคนชอบในเรื่องของการทำการเกษตรทำสวนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เป็นคนที่อื่นเป็นคนต่างถิ่นนะมาซื้อที่ปัจจุบันนี้ ซื้อสร้างเพื่อที่จะอยู่เองไม่ได้ต้องการจะขาย
ไม่เลย
แต่นี่มีเหตุจำเป็นนะฮะ อันนี้มันอยู่ที่ตำบลอะไรนะครับ สนามคลี
ตำบลสนามคลี
สนามคลีอำเภอเมืองสุพรรณบุรีของเรานี่เอง
ครับผม
รายละเอียดอื่นๆ สวนเป็นยังไงบ้านยังไง เนื้อที่เท่าไหร่ มะม่วงอะไรบ้างเดี๋ยวเราตามไปดูกันในสวนเลย เดี๋ยวพี่การจะพาชมทุกตารางวาเลย ไปตามกันไปเลยฮะ
ครับผม ครับผม
พี่การจุดเริ่มต้นของมันเนี่ยก็คือแนวรั้วทั้งหมด
แนวรั้วล่ะ
อ๋อลืม อันนี้เป็นบ้านนะ <laughs> บ้านเดี๋ยวกดรีโมทก่อน ติ้งอ๋อ <laughs> ผมลืม ผมลืมนะฮะ ลืมรีโมทไปเลย <laughs> ทิศอึ่งดำดีนะ
อ๋อ
ช่องนี้จะจะขาดทิศอึ่งไม่ได้เลยอ่ะเนื้อที่ก็คือจากจุดรั้วนู้น
ครับผม
หน้ากว้างประมาณกี่เมตรนะครับ ติดถนนลาดยางเนี่ย
ครับ ประมาณ แปดสิบ เมตรนะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ เมตร
แปดสิบเมตรได้เนาะ
ได้ครับผม
ก็คือซื้อที่เปล่ามาบุกเบิกเองหมดเลย
ครับผม
อ่า น้ำในท้องร่องไม่มีเหตุผลเพราะว่าทางชลประทานยังไม่ปล่อยน้ำมาถูกต้องไหมฮะ
ยังครับผม
แต่เนื้อที่ตรงนี้นะครับเขามีบ่อบาดาลด้วย
เขาจะ มีบ่อบาดาล
อ่า เหตุผลที่เราไม่ปล่อยน้ำบาดาลเข้าเพราะพี่จารย์บอกว่าต้องเร่งช่อใช่ไหม
ครับผม
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ครับผม
มันเป็นบางเป็นกลยุทธ์ที่แบบบางคนไม่ไม่รู้จริงๆนะพี่การช่วยอธิบายได้ไหม
ทุกพืชนะครับ ทุกพืชอะ ถ้า ถ้ามันจะออกหน้าแล้งกันทั้งนั้นแหละ
อ่า
แล้วก็เพิ่มความหวานของผลไม้อะไรก็
อ่า
ใช้ลงงดน้ำทั้งนั้น
อ๋อก็คือไม่มีน้ำมันจะออกดี
ใช่ครับผม
นี่นะฮะเขตนี่นะ ก็คือหลักเขตชัดเจน
ครับผม
ยิงตรงไปนู่นประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายๆต้นมะพร้าวคู่นะไม่ใช่ต้นมะพร้าวกลางนะอ่าต้นมะพร้าวคู่นู่นนะสุดท้ายเลยไปเดี๋ยวเราเดินเข้าสวนกันเลยหน้ากว้างติดถนนลาดยางเนี่ยไฟฟ้ามีนะครับไฟฟ้าสองเฟสเอ่ออินเทอร์เน็ตยังมาไม่ถึงมีไหม
ท้ายสุดเลย มีครับผม
อินเทอร์เน็ตมาแล้ว
เลยเข้ามาตรงนั้นผมยังไม่ตั้ง
อ่า ประปามี
มีพร้อม
บ่อบาดาลมี
มีพร้อม
บ้านชั้นเดียวเห็นว่าลงเข็มไว้แน่นหนามากแปลงนี้
อ๋อ ตอกเสาเข็มเลย
อ่าเฉพาะตัวบ้านเอา
เทไอ้นั่นคอนกรีตเลย
เฉพาะตัวบ้านเนี่ยพี่การหมดไปเท่าไหร่การสร้างอ่ะ
โอ้โห ล้านกว่าครับ
เฉพาะตัวบ้านนะครับ
ครับผม
ล้านกว่า เอาง่ายๆยกแปลงบ้านพร้อมสวนนี่พี่การขายเท่าไหร่
ห้าล้านห้าครับผม
ห้าล้านห้าแสนบาทพร้อมโอนให้ด้วย
ครับผม
ต่อรองได้ไหมราคาเนี้ย
ได้ครับผมมาคุยกันได้
อ่า อ่า
มาคุยต่อรองกันได้ครับ
ทำไมถึงขายเป็นคำถามยอดฮิตมาก
โอ้ย เริ่มแก่ลงแก่ลง แล้วพ่อแม่ก็แก่มากขึ้นแล้ว อยู่ในกรุงเทพต้องไปดูแลครับคอยขับรถให้
อ่า อ่า
ผมไม่มีหนี้สินอะไรหรอก
อ่า
ครับผม แต่ว่า
แปลงนี้ไม่ได้ติดพันธะใดๆทั้งสิ้น
ไม่มีอะไรครับผม
นี่อันนี้เป็นมิเตอร์ที่บ้านนะครับ
ครับ
มิเตอร์ที่บ้านนะฮะ
นี่ไง
อ่า มีไฟฟ้าประปาเห็นไหมอันนั้นคือบ่อบาดาลนะที่น้ำกำลังไหลอยู่นะครับ ก็คือมีร่องสวนทั้งหมดมีสระเห็นว่าลูกเนี้ยน้ำไม่เคยแห้งเลย
ครับผม
เป็นตาน้ำด้วย
เอ้า ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องซื้อน้ำ
อ่า คือมันเป็นตาน้ำเลยเจอตาน้ำพอดี
รดน้ำเนี่ย ครับผม อืม
ลึกไหม
ลึกห้าสิบเมตรครับบ่อบาดาล
อ่าแล้วแล้วไอ้สระเนี่ยลึกไหม
submerse ดึงแรง
สระเนี่ยลึกไหม
โอ้โห ลึกมาก <laughs> ร่วมร่วมหกเมตรเนี่ย
อื ม
ถ้าเต็มนี่นะ
ครับ
เต็มนี่ร่วมหกเมตรเนี่ย
ก็คือจะมีแนวแนวรั้วเนี่ยเฉพาะด้านหน้า
ห้าเมตรประมาณ
โอ้ประดู่นี่ใหญ่มากเลยครับประดู่
มีตะแบก
อ่ะเห็นไหมประดู่ใหญ่มากอันนี้ประดู่เนี่ยเมื่อก่อนพี่การว่ามันจะมีประดู่เยอะกว่านี้
อ่าใช่ครับ
เรามีต้นอะไรนะพยุง
มีพะยูง มีอะไร
อ่า
มีต้น
เยอะกว่านี้แต่นี้คือเราโค่นขายไปแล้ว
อ่า <laughs> โคตรแลบแถบอย่างนู้น
และได้ข่าวว่าขายถูกด้วย
ขายถูกก็ไม่ จะเอามาดูแลมะม่วง
อ่ะอ่ะ อันนี้ลางจืดหรือย่านางครับเนี่ย
ใช่ครับ รางจืด
อ๋อเนี่ยคุณอึ่งเป็นคนที่ชอบกินว่านลางจืดมาก
ปลูกเอาไว้มีคนมาขอ ผม
เมื่อกี้ไปสวนนู้นผมให้หลอกกินพริกไปแล้ว
อ๋อ
อ่ะขอบเขตนะฮะถึงหลักต้นนี้นะ ใช่ไหมครับ
ครับ เลยไปนิดนึง
อ่า
อ่ะ
มีมีเสาอยู่
มีมีมีอ่า มีมี นั่นแหละ อ่านั่นแหละ
นะ
ยังไม่ได้คุยดู
อ่ะมันจะอยู่ประมาณนี้
อืม
อ่ะก็คือมะม่วงนี้ไม่ใช่แล้วนะ
ครับผมไม่ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูในสวนกันต่อ
มีกล้วยนี่แหละ
กล้วยเขาเรียกว่ากล้วยยักษ์ใช่ไหม
กล้วยยักษ์ครับกล้วยน้ำว้ายักษ์
ถ้าชื่อเป็นทางการเขาชื่ออะไร
กล้วยน้ำว้ายักษ์นี่แหละครับ
กล้วยน้ำว้ายักษ์
อืม ไม่ใช่
เฮ้ย แน่นานๆนานๆมีบทพูดอันนี้ต้น
ลูกมันใหญ่มาก แค่ปีมันก็เท่ากับไอ้ปิกนิกแล้ว
อันนี้ลูกจันทร์ไหม
อ่ะ อันนี้ลืมทุกทีเลย ต้นนี้มันแปลกแล้วออกดอกสวยมาก
อ๋อชื่อแปลกเนาะชื่อลืมทุกที
ไม่ใช่ ออกดอก
เหรอ
ออกดอกเยอะมาก
ไอ
สวยจนลืมแล้ว
ไอส้มโอ ลำไยนี่อยู่ในที่เรา
ใช่ครับ นี่ออกร่องนี่ออกดอก
นี่
ออกดอกสนั่นแล้วออกร่อง
จำได้หมดไหมในต้นอะไรชื่ออะไรพันธุ์อะไรบ้างมะม่วงกล้วยเนี่ย
<laughs> จำ จำได้มั่งไม่ได้มั่ง
อ่าดูโฮ เลมอน
ภาษาอังกฤษเรียกลามครับ
ลาม
ถ้าเลมอนลูกใหญ่
อ๋อไอ มะนาว
อ่ามะนาวใหญ่ที่มัน
มะนาวยักษ์กันเหรอ เออ
มันจะไม่เปรี้ยวมาก ไอ้ลามมันเปรี้ยวอย่างเดียว ไอ้ลามนี่มันเปรี้ยวอย่างเดียวเลย คนไทยชอบไปเปรี้ยวอย่างเดียว
เออ เปรี้ยวหยวด
เปรี้ยวอย่างเดียว
<laughs> เอออันนี้อันนี้คือแก่แล้วนะ
แก่แล้วมันจะร่วงไปคนถามมันทำไมมัน
เออ อันนี้อันนี้เริ่มห่อเองแล้วใช่ไหม
เริ่มห่อไปเรื่อยๆเนี่ยยังห่อไม่หมด
อ๋อก็คือว่างก็ทำไปขอแกะดูได้ไหม
อ่าแล้วมันจะเอาได้ครับผม
ดูนะ
อืม
เออ แกะไอห่อเนี่ยมันเป็นถุงคาร์บอนด้วยใช่ไหม
ข้างในสีดำ
เอาวิธีการลองดูวิธีการห่อยังไงนะอ่าดูนะครับวิธีการห่อนะครับ
นี่ครับมันมีหลายวิธีแต่ผมชอบแบบ
อ่า อ่าเอาแบบที่ถูกต้อง
นี่ครับ
อ่า นิ้วโป้งกดใช่ไหม
แล้วก็นี่
อ่า
นี่นี่ให้ให้
โอ้ นี่คือโอ้ห่อสวยเนาะถ้าเป็นผมก็ขมวดปมอย่างเดียวอะฮะ เออ
นี่ไงดูมะนาวเริ่มออกดอกอีกแล้ว
โอ้นี่ก็เก็บขายด้วยเปล่า
อืม
ไอแนวกล้วยนี่ยังอยู่ในที่นะครับเนี่ยเนี่ยที่พี่การเขาบอกว่ากล้วยยักษ์นี่แหละครับนี่แหละทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
เนี่ยกล้วยยักษ์ เออ
ไม่ไม่ไม่ได้ดูแลมัน
ได้ขายหรือยัง
<laughs> ได้มีคนมารับครับ
อ๋อก็คือ
เขา
ขายราคาปกติหรือว่าแพงกว่า
ทุก เขาขายราคาปกติ ก็เขามารับไปขายกรุงเทพกันเขาก็มาตัดเขาเองเลย
อ่ะ อ่ะในส่วนเนี้ยมีมะม่วงพันธุ์อะไรบ้าง
มีน้ำดอกไม้สีทอง
อ่า
แล้วเบอร์สิบสี่
อ่า
เบอร์สิบสี่เนี่ยมันจะออกสีเขียวๆหน่อย
เบอร์สิบสี่คือน้ำดอกไม้เบอร์สิบสี่
ใช่แต่คนไทยชอบเพราะ
มีแต่ได้ยินแต่เบอร์สี่เบอร์สิบสี่ก็มีอีกเหรอฮะ
เบอร์เบอร์เอ้ยใช่เบอร์สี่ผมจำ
ผมก็ว่ามันจะใหญ่กว่าเบอร์สี่สิบเบอร์สี่อีกหรือเปล่า
เบอร์สี่
อันนี้คือเราเลือกห่อ
ไม่ได้เลือกห่อครับ
จริงๆอ่ะ
เตี้ย
อ่ะขนาดไหนขนาดไหนที่มันห่อได้ละ
เตี้ยห่อก่อน ตอนนี้แหละห่อได้แล้วครับ
ห่อได้ทุกลูกเลย
ได้แล้วห่อทุกเลิกเลยเนี่ยห่อไม่ใช่ว่าอันนี้เก็บไว้ไม่ใช่
โอ้นี่ใหญ่แล้วนะ อ๋อ
ตอนนี้ชุดแรกก็จะห่อไปเดี๋ยวมันจะออกชุดสองเนี่ย
ประมาณนะประมาณเอาจากสายตาหรือจากประสบการณ์เนี่ยไอ้สวนมะม่วงมะม่วงปัจจุบันเนี่ยที่มีอยู่เนี่ย
ครับผม
ถ้าในสวนเราเนี่ยนะถ้าเราขายเนี่ยตอนนี้ตีเป็นเงินประมาณเท่าไหร่โดยคร่าวๆจากประสบการณ์พี่การนะ
โอ้
เอาตัวเลขกลมๆเลย
น่า น่าจะเป็นแสนนะ
เป็นแสน
ครับผม
รุ่นเนี้ยนะ
ครับผม
แล้วมันมีอันนี้รุ่นแรกแล้วรุ่นสองกำลังออกอีกใช่ไหม
ใช่ครับมันมันออกสองหน้าอู้สองบางคนทำได้ห้าหน้าเลยนะ
อ่า
ถ้าทำเก่งเห็น
ลองดูนะฮะ
ใน YouTube บอกทำได้ห้าหน้า
กล้องสายมะม่วงไปเลย
ห้าเที่ยวอ่ะ
เนี่ย
ซึ่ง
บางคนทำปีหนึ่งห้ารุ่นเลยเหรอ
ห้ารุ่นครับผม ผมก็ไม่เชื่อว่าเขาทำได้ยังไงแต่ผมไม่เคยนะ
มะนาวออกดอกแล้วอะ
ผมเคยทำได้สองสามรุ่น
เต็มที่อะนะ
ครับผม
เห็นความพิเศษของพี่การอีกอย่างหนึ่งคือพี่การบอกว่าสามารถทำมะม่วงเนี่ยออกช่อได้ตามมือเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับผม
เป็นความสามารถพิเศษหรือว่าเป็นเทคนิคของเราเอง
ไม่มันเป็นเทคนิคแล้วสถานที่ด้วย
อืม
บางบางที่ถ้าฝนตกชุกอ่ะมันไม่ออกหรอก
อ่า โอ้โหแล้วดูดิ
อันนี้ทำยังไงให้มันออก
อันนี้มันสมบูรณ์มากครับ
อ่า
แล้วเราใส่ปุ๋ยมันแล้วก็สมบูรณ์พอพอเราเร่งรดน้ำไปมันปุ๊บแทงออกเลย
หืม
ปกติแล้วมันจะออกตามตามยอดมันตามช่อตามยอดไหมเหรอ
ปกติมันตามตามยอดอยู่แล้วนี่เรา
อ่า
เราจะให้มันออกดอกก็ตรงคอต้นนี้เราก็เด็ดใบออก
อ่า
อ๋อ
เด็ดกิ่งไอ้ตรงโคนนะ
เนี่ย พี่การเขาบอกว่าเขาต้องการให้ช่อออกตรงไหนเขาจับตรงนั้นได้ออกตามมือได้เลยอ่ะ
อ่า
เด็ดเด็ดเด็ดใบออกแล้วก็
อ่าก็คือบังคับออกได้
รดน้ำ
อ่
อ่า
ใส่ปุ๋ยสักพักหนึ่งไม่ต้องรดเยอะนะแตกใบอ่อน
า ไม่ได้เอากาวมาแปะไว้นะ
ไม่ใช่
ไม่เอากาวมาแปะ
มันจะออกตามข้อนี้ถือว่าสมบูรณ์ไงฮะ
อ่า
เออ โอ้มะม่วงนี่อันนี้อกล่องเออหายากอกล่องโบราณ
นี่อกล่อง อกล่อง อกล่องโบราณอกล่องเล็ก
อ่า เออนี่นี่นี่ตูดแหลมๆนี่น้ำดอกไม้ชัวร์ๆเลยนะฮะ
ฮะมันยังขยายต่อ
อันนี้เขาเรียกเบอร์สี่
ไม่ไม่ใช่อันนี้น้ำดอกไม้สีทองอะมันยังไม่ขึ้นสี
สีทอง อ่า ใหญ่สุดเนี่ย ลูกนึงอ่ะกี่ขีดครับ
หกขีด
โอ้โห
ผมเคยทำได้หกขีด
อือหือ น่าเสียดายนะบางคนเขามองว่ามันไม่มีน้ำในร่องมันก็จะดูแล้งๆหน่อยนะ
นะ คน คนที่นี่เขาบอกว่า ทำไมคนกรุงเทพทำได้ดีเหลือเกิน
อ่า
ทำไมดีกว่าคนที่นี่จังเลย ผมบอกผมจะไปรู้ได้ยังไง <laughs> ผมก็ทำทำตามผมอ่ะผมดูใน YouTube อ่ะผมก็ทำตามนี้แหละ
อืม
เขาบอกว่ามีทำได้ยังไงมีสองเบอร์
อ่า
ไม่รู้กี่ตัน แต่มีมะม่วงแค่สองเบอร์
โอ้ แล้วดูช่อไหมออกตามต้นหมดเลยอ่ะ
อันนี้ใช้เด็ดเอาเด็ดเด็ดกิ่งไป รดน้ำ รดน้ำมันออกเลย
อันนี้อันนี้สุดเนื้อที่เราหรือยังเนี่ย
ยังครับผม
ได้แค่ครึ่งเดียวนะ
นี่ครึ่งเดียวครับ
โอ้โหเนี่ยมะพร้าวนี่ออกช่อแล้วนะครับดูเหมือนมะม่วงเลยนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ฮะ
มะพร้าวนี่ด้วงกัดด้วงกัด
เฮ้ย ดูดิ กล้วยออกบนต้นมะพร้าว โอ้อยู่กับสวนนี่มันจะเพลินนะพี่การข้อดีของเป็นชาวสวนก็คือแต่มันมีอะไรให้ทำทั้งวันใช่ไหม
ใช่ครับ นอน
ถ้าคนขี้เกียจนี่อยู่ไม่ได้เลย
ขี้เกียจ นอนแต่บ้านไม่ไหวแล้ว
เออ
คนกรุงเทพไม่ได้ลิ้มรสแบบนี้หรอก
โหแล้วดูดิ แล้วมองลงไปเนี่ยอายุมะม่วงนี่ประมาณกี่ปีครับเนี่ย
อ๋อแปดปีครับผม
อืม
แปดเก้าปีแล้วเพราะว่ามะม่วงเนี่ยมันโหสี่สิบห้าสิบปีก็ยังหนุ่มอยู่ได้ถ้าเราตอนมันเรื่อย
มันอยู่ที่เราดูแลด้วยเนาะ
อ่า
ๆครับพอพอถึงพอแก่มากๆก็ตัด
อ่า
ตัดแข้งครึ่งเนี่ย
อ่าเขาเรียกว่าทำรุ่นทำสาวมัน
เดี๋ยวมันออกมาอีกแล้วทำสาวทำสาว
อ่า
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้นอีกเขาไม่ให้ใหญ่กว่านี้แล้วนะ
ถ้าใหญ่กว่านี้มันมีผลอะไรบ้างครับ
มัน เปลืองเนื้อที่กินปุ๋ย
อ๋อ
คุณต้องใส่ปุ๋ยเป็นเป็นกระสอบ
เดี๋ยวมีคน
นี่ใส่แค่กรัมสองกรัมก็อยู่แล้ว
สมมติ สมมุติว่าคนซื้อเนี่ยคนจะซื้อเนี่ยเขาไม่มีประสบการณ์ในการทำมะม่วงเลย
อ่าครับ
ยากไหม
อ๋อถ้าคิดว่ายากมันก็ยากนะ
อืม
นะแต่ถ้าเรา เรามาแรกๆแล้ว เราให้ให้เขาทำให้เลยก็ได้นะ
อ่า
อ่าเขาคิดเขาคิดตังค์เขาทำให้เราไม่ขาดทุนหรอกเขาเก่งแล้วเซียนเนี่ย
อ่า
โอ้เซียนนี่เขาทำออกทุกสวนแล้วเขาละ
ก็คือคนพื้นที่เนี้ยมีคนรับจ้างทำอยู่ใช่ไหมครับ
มีคนรับจ้างทำมะม่วงด้วยนะ
เอาง่ายๆเรามีตังค์ซื้อที่เนี่ยเราไม่ทำไม่เป็นเราก็ได้
เออเดี๋ยวเขาให้ผลกำไรเรามาเลยแหละ
อ่ะ ส่วนใหญ่เขาทำอะไรหกสิบสี่สิบ
ไม่ทราบเหมือนกันนะผมไม่เคยตกลงได้แต่คุยกับเขาเขาบอกว่าทำมาสามสี่สวนเขาจ้างทำสามสี่สวน
อืม อืม
ออกดอกทุกสวนไอเราไม่ออกดอกตอนนั้นเราไม่เป็นนะ
ออกดอกแต่ไม่ออกลูกอะดิ
ออกดอกหมดทุกสวนเขาบอก
เหรอ
มีลูกหมดดอกดอกหมดเขาบังคับได้เลยจะให้ออกวันไหน
น่ะ
ไอเราก็อะไรวะ ทำไม่เป็น <laughs> เรามากรุงเทพว่าผมมาลองผิดลองถูกไง
โหนี่อันนี้กล้วยนี่ใช่มะม่วงไม่ใช่แล้วนะครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปดูท้ายๆที่กันนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาย้อนไปดูตัวบ้านกัน
เนี่ยมันออกตามโคนหมดแหละ
โอ้
ความสมบูรณ์มัน
อันนี้คือความสมบูรณ์เลยใช่ไหมไม่ใช่เป็นเรื่องของความผิดปกตินะ
ใช่ แล้วมันกำลังจะออกอีกแต่ว่า
เนี่ยนะ
เขา
อันนี้คือติดไหมเนี่ย ปีหนึ่งใส่ปุ๋ยกี่ครั้ง
ปีหนึ่งใส่เขาใส่ประมาณสองครั้งครับ แต่ว่าใส่น้อยๆก็ได้ถ้าใส่เยอะๆก็ใส่เยอะๆประมาณสองครั้ง
อืม
ตอนช่วงทำ
ลงทุน ลงทุนต่อรุ่นเนี่ยแพงไหมเยอะไหม
ลงทุนต่อรุ่นไม่หลักหมื่นแค่นั้นเองครับ
ไม่แต่แต่รายได้คือหลักแสน
ครับผม
หักค่าใช้จ่ายเนี่ยเหลือแน่ๆเป็นแสน
เออทำมะม่วงไม่มีขาดทุนนะมะมีแต่ว่ากำไรน้อยกำไรมาก
อ่า อ่าไม่มีขาดทุนแน่นอน
แล้วบางทีกำไรน้อยมาเราพึ่งพามะม่วงอย่างเดียวอ่ะมันเราก็นั่นได้ถ้าคุณ คุณเกษียณมา คุณเกษียณอายุมันต้องมาอยู่อย่างบ้านปลายชีวิตแบบสบายๆ
อ่า โหเย็น
คุณก็สบายเลย
โหดูดูต้นประดู่ต้นนี้นะครับ อันเนี้ยหลักหมื่นนะเขามาซื้อเนี่ย หลักหมื่นเลยนะ
ตอนแรกบอก <laughs> จะตัดตัดตัดมันบอกอย่าเลย
อันนี้เป็นลำรางสาธารณะนะครับ
ครับผม ที่เขา
เราเดินไปทางนี้ได้ไหม
ได้ครับแต่จะรกหน่อย
อ๋อเราเดินกลับทาง
กับ
หูดู ดูอีสองต้นนี้นะ เนี่ยน้ำดอกไม้สีทองทั้งนั้นเลยนะครับ ดู โอ้โห ดกมากๆซ้ายก็มีสวนมะม่วงข้างหลังก็สวนมะม่วงขวาเป็นนา มีขโมยไหมพี่การเอาจริงๆทำไมมั่นใจอ่ะ
ไม่มีครับผม อ๋อมีแต่คนแก่อยู่แถวๆนี้
อ๋อ
<laughs> มันมันไม่มียาเสพติดเมื่อเช้าพวกนักศึกษาลาดกระบังเขาก็มาสัมภาษณ์มาครั้งนั้นเขาจะทำวิจัยเขาถาม
สัมภาษณ์สัมภาษณ์สัมภาษณ์ที่ไหนสวนฝั่งตรงข้ามเหรอ
สวนทั้งทุกสวนเลย
อ๋อสัมภาษณ์พี่การด้วย
ครับผมเขาทำวิจัยไปเพื่อจะนั่นไปว่ามีปัญหาอะไรกับสวนไหมมีขโมยมียาเสพติดไหม
อ๋อ อ๋อ
บอกไม่ไม่ไม่มีนะอยู่มาสี่ปีห้าปี
เดี๋ยวเราจะเดินย้อนกลับทางเก่านะครับแล้วเราจะเดินไปหาตัวบ้านกัน
ของสักชิ้นก็ไม่มี
ที่นี่ได้ข่าวว่ามีต้นมะม่วงเบาด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมเบาใต้มีสักเจ็ดต้นนะฮะต่อต้น
มีกี่ต้น มะม่วงเบานี่กี่ร้อยลูกถึงจะได้กิโลมันเบาจัดอะ
<laughs> มันเป็นพวงผม
<laughs> เหรอ
ผมเคยขายไง
อ่า
ไปเอาไปขายที่จังหวัดอายุ
เขาว่าแพงด้วยนะ
โอ้โหมันมันส่งจาก ราคาส่งที่ตลาดไทยแปดสิบแล้วหายากด้วย
เหรอ
มีอยู่เจ้าสองเจ้าเท่านั้น
อืม
เขาธรรมดาไอ้ไอ้ไอ้แถบไอ้ดงมะม่วงเขาไม่มีมะม่วงเบาส่งหรอก แต่มันจะมีอยู่แถบเดียวเท่านั้นที่เขาขึ้นเครื่องบินมาจากหาดใหญ่อะ
อืม อืม
เขาเอาขึ้นเครื่องบินมาแล้วก็โหล่อไปแปดสิบแล้วไปขายอ่ะ ขายส่งอะแปดสิบแล้วอ่ะ
คุ้มไหมพี่การแปลงเนี้ยที่ในความรู้สึกของพี่การ
บางทีก็ล ฮะ คุ้มมาก
ในราคาห้าล้านห้านี่แพงไม่แพงไปหรอกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่แพงหรอก
เอาง่ายๆถ้าบ้านเนี่ยล้านกว่าแล้ว
ครับผม
ที่ดินอีกอะที่ดินแถวนี้สวนมะม่วงก็ประมาณหกเจ็ดแสนแล้วนะ
ครับผม
ในเขตนี้นะที่ผมไปรีวิวมานะ
โอ้มีมีเมื่อวันนั้นผมไปถามอยู่ทางนู้นเลยไปหน่อยหนึ่งทำไมขายแปดสิบกันหมดอะไรก็ไม่รู้ไม่มีบ้านด้วย
อ่า ขายสวนเปล่าๆนี่นะ
เอ๊ะ มันไม่ขายขายที่นา
ที่นาแปดแสน
แปดแสนครับที่นาจริงๆ
ติดลาดยางเส้นหน้าบ้านพี่การเนี่ยนะ
ที่นะใช่ใช่ไม่ไม่ใช่หน้าเส้นผมเลยเลยกระเถิบไปเส้นใหญ่นู่นไง
โอ้โห
แปดสิบจริงๆ ไม่มีไม่มีนะเนอะมันเป็นนา ไม่มีบ้านด้วยนะแต่บางอันก็ บางอันก็จะมีสวนบ้าง แต่ส่วนมากแถบนี้คนเขานิยมปลูกมะม่วงนึกอะไรก็ออกก็ปลูกมะม่วงไว้ก่อน
อืม คือระหว่างมะม่วงกับนา มันทำได้ปีละสามครั้งเท่ากันแต่ผลที่มันจะได้รับอ่ะมันต่างกันไง
อ๋อ อ่าใช่
อ่า รายได้ที่มันจะได้รับมันต่างกันเนี่ยเราเราเดินผ่ากลางสวนไปโผล่บ้านได้เลยใช่ไหมครับเนี่ย
อืม ครับผม
นี่ นี่มีส้มโอด้วย มีนอกจากมะม่วงส้มโอกล้วยแล้วมีอะไรอีก
ลำไยมีต้นเดียว
ต้นเดียวไม่นับ
ส่วน
โอ้โหแล้วดูดิ
ส่วนมากจะนะ
ไอโซนนี้น่าจะดกกว่านะ
น้ำน้ำดอกไม้สีทองเนี่ยเต็มพื้นที่เลยเพราะว่า
อ่ะคือในสวนเนี่ยถ้าตีไปร้อยเปอร์เซ็นต์น้ำดอกไม้สีทองกี่เปอร์เซ็นต์
น้ำดอกไม้สีทองทั้งเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยอ่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
แปดสิบแปดสิบเก้าสิบนะ
โอ้เห็นแล้วเปรี้ยวปาก
แล้วเบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่หน่อยหนึ่งเบอร์สี่ราคาต่างกันห้าบาท
อืม สีทองจะ แพงกว่า
สีทองแพงกว่าแต่ว่าคนไทยเขา
อ่ะ นิยม
บางคนเขานิยมมันบอกมันหวานผมไปลองชิมดูแล้วแม่ง
เฮ้ยดูเฮ้ยดูลูกนี้
รสชาติเหมือนกัน เดี๋ยวมันก็จะติดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวดูขออนุญาตแกะ มันเป็นอะไรที่ สุดยอดอะดูดิ
มันเพิ่งมันเพิ่งห่อนี่เบอร์สี่ครับ
อ่าอันนี้เบอร์สี่นะ
เห็นไหมจะสีเขียวๆมันยัง
แล้วมันไม่ได้ออกยอดกับเขานะออกโคนต้นเลยนะ
มันยังไม่ออกสีเพิ่งห่อได้วันสองวัน
นี่ดูวิธีการห่อนะครับนี่ นี่ เอ้ย เก่งซะด้วย
เริ่มหัดไป
<laughs> เออ มันเพลินเนาะมันดูผลผลิตที่กำลังออกแล้วดูผลผลิตที่มันกำลังโต
นี่ อันนี้เขียวเสวย
อ่า
เขียวเสวยเนี่ย
โห
นี่ไง
สุดเขตก็คือต้นมะพร้าวสองต้นท้ายนะครับอันนี้เป็นระหว่างกลางที่นะ
อือฮึ
อ่าดูมะละกอดิ ที่เนี่ยในความรู้สึกของพี่การดินดีไหม
ดินดีมากนะ
พี่การมาถึงเนี่ยไม่ต้องบำรุงเลยใช่ไหมครับ
ก็แปลกใจ แบบไม่ต้องใส่ปุ๋ยมากไงบำรุงได้แค่ใส่
โอ้โหแล้วดูนี่ ดูโซนนี้นะครับห่อทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวถ้าเกิดใครมาซื้อเร็วเนี่ยไอ้มะม่วงรุ่นนี้ให้เขาไหม
โอ้โหจะเอาไปทำไมล่ะ
เออ
<chuckles>
อยากจะขายอยู่เนาะ
อืม
ก็คือซื้อที่ได้มะม่วงรุ่นนี้เลยนะครับก็อย่างพี่การบอกตีราคาประมาณแสนแสนแน่ๆ
อืม ไม่ต้องเก็บเองเดี๋ยว เดี๋ยวตลาดไทยเขามาเก็บเอง
อ๋อติดต่อคือเออแล้วพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับซื้อเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยใช่ไหม
ไปสั่งเขา ไม่ต้องครับเงินเงินทองอะไรไม่ละเขามีแผงอยู่ที่ตลาดไทยเรียบร้อยแผงใหญ่
อ่า
โหมีหลายเจ้า
ที่แย่งกันนะนะ
อืมถามคนแถวนี้
บางคนนี่ให้เงินข้ามปีเลยใช่ไหม
ถามคนแถวนี้เลย <chuckles>
อืม โอ้โห ดกนะเนี่ยถือว่าดกเลยแหละ อันนี้ถือว่าดกดกสุดยัง เคยได้สูงสุดเป็นเงินไหนเท่าไหร่
โอ้โห
ที่เคยได้แบบเฮ้ยภูมิใจมากเลยปีนี้รุ่นเนี้ย
ปีปีนั้นเหรอ มันคือมันเพิ่งทำเป็นมาตั้งแต่ปีแรกปีแรกก็ลุ่มลุ่มดอน
อ่ะ
คือคือทำพอพอ พอมาทำปุ๊บมันออกดกจังเลยคนมาขอดูสวนกันเป็นแถวเลย
อืม
งงเราก็งงบอกไอ้เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะเลยแล้วไม่อะไรเลย ทำไมคนมาขอดูสวนกันสองคนสามคน
อืม
โอ้ เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนั้น
โห แล้วดูต้นนี้ดิให้ความสำคัญมันเป็นพิเศษเลยนะฮะต้นนี้ โอ้โหเยอะ ลูกรักลูกรักนะจะห่อเยอะหน่อย สูงสุดเลยตีเป็นเงินให้เท่าไหร่
ก็ น่าจะได้สักสองสามแสนได้นะครับ
กำไรอะนะ
ครับผม
ที่หักค่าใช้จ่ายออกแล้วอะนะ
ยังครับ
อ๋อต่อรุ่นใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่ต่อปีนะ
แล้วค่าใช้จ่ายมันจะเยอะอะไรนักหนามันไม่เยอะนี่
อ่า
บางคน
อันนี้มันพันธุ์อะไรนะฮะ
ฮอลแลนด์ครับ
นี่นะฮะมะม่วงของเราพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับนี่ทิศอึ่งกินได้นะครับเดี๋ยว
แหนมะละกอ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวจะปอกเปลือกให้กินนะครับ
อันนี้ก็ไว้ให้ปลา
ให้คนนี่เนี่ย
คนนี่แหละ
เออ
เหรอ มันจะกินได้จริงไหม
อันนี้ถุงเป็นถุงห่อนะฮะเขาขายเป็นมัดอย่างเงี้ย อันเนี้ยราคาถ้าซื้อเป็นเงินเท่าไหร่
โอ้ นี่นะ ไอ้ถุงหนึ่งอะประมาณสองพันอันนี้ร้อยใบนะ
ร้อยใบประมาณเป็นเงิน
แต่ถ้ากระสอบจำไม่ได้ถ้าก็ถ้าลังหนึ่งอะขายยกลัง
มันขายยกกระสอบ อืม
ขายยกลังก็สองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาทนี่ก็ห่อได้ทั้งสวนไหม
เพราะไม่ดังสวนนะ
ถ้าถ้ามันดกจริงต้องสองลังใช่ไหม
โอ้โหใครบอกล่ะ
<laughs> เออมะม่วงสวนหนึ่งมันจะสองพันลูกไม่ได้หรอกเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่สองพันลูกเป็นหมื่นขึ้นสองหมื่น
เฉพาะแถวเดียวนี้ก็สองพันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
โหเป็นหมื่นลูกเลยเหรอ
สองหมื่นสามหมื่น สองหมื่นแหละสองหมื่นใบเนี่ย
อืม
แล้วลังละสองพันกว่าใบ
โอ้โห
ใช้แล้วทิ้งเลยเหรอ
ฮะไม่ทิ้งห้าเที่ยวอ่ะ
ใช้ได้ทั้งปีเอาง่ายๆปีละล็อต
อ่าห้าเที่ยว
ซื้อครั้งเดียวได้ทั้งปี
ไม่ใช่ทั้งปีทั้งห้าปี
โอ้ได้ห้าปี
ครับผม
โอ้โหอันนี้เป็นบ่อบาดาล
บ่อบาดาล
ตาน้ำเคยแห้งไหม
ไม่แห้งนะฮะ
อ่า
แต่ว่าถ้าเผื่อหน้าแล้งจะจัดเดือนเดือนเมษาเนี่ย
น้ำจะเบา
มันก็ไหลทั้งวันแต่มันก็จะกระตุก
อ๋อ
เพราะว่าน้ำมันข้างล่างก็หมดมันก็ไหลมาช้าแต่ถ้าหนึ่งไอ้ครึ่งแรงอ่ะนี่มันหนึ่งแรง
ดูนะฮะดูการพื้นบ้านนะครับ ลงเข็มลงแผ่นทั้งหมดนะครับ
นี่ทำกำแพงครับตีข้อง
อ่าไม่ต้องกลัวทรุดกลัวร้าวเลยนะ
คอนกรีต
เอาง่ายๆคือบ้านนะสร้างไว้อยู่เองอ่ะไม่ได้สร้างไว้เตรียมจะขายนะครับ อันนี้ก็คือมีเหตุจำเป็นที่แบบจะต้องขายเลย อ่ะดูตัวบ้านดูแต่ข้างนอกกันนะฮะวันดีข้างในยังไม่สะดวกมีคนอยู่นะครับ อ่ะดูตัวบ้านนะเป็นบ้าน บ้านนอกเราเนี่ยอยู่แค่นี้ถือว่าสวยหรูมาก
สามห้องนอน
สามห้องนอน
หนึ่งห้องน้ำ
หนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ห้องน้ำก็สามคูณสามเมตรแล้ว <laughs> บอกจะสร้างห้องน้ำไม่ใหญ่
โอ้โห ห้องน้ำนี่ใหญ่จังอะ
ไม่เราบอกแฟนบอกว่าแยกห้องให้ได้ยังไง
โอ้โห
ตั้งสามคูณสามเมตร
มาดูสระนะครับ อือหือ
แล้วต้นนี้มันไม่ออกมันเป็นไอ้นี่อะมะม่วง
เห็นไหมครับ <laughs> บอกน้ำ
เป็นอะไร เฮ้ย มะม่วงพลาสติก นี่มอนเบอรี่ดกมากนะครับดู เนี่ยที่อื่นชอบกิน
อือหือพอแล้วครับท้องจะไม่ค่อยดีแล้วมะกอมะม่วง
<laughs> นี่
พริก อือหือ
ยังเปรี้ยวอยู่
อ่ะ โอเคนะครับวันนี้เราก็เดินรอบสวนแล้วนะครับตัวบ้านก็อย่างที่เห็นดูภายนอกก่อนข้างหลังบ้านยังจะมีระเบียงอีก
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
อ่า อันนี้ครัวไทยของเราก็จะอยู่ข้างนอกนี่แหละฮะ นี่ ดูชานบ้านอันนี้เตรียมสร้างกำแพงใช่ไหมพี่การ
ครับผมสร้างรั้ว
อ่า นี่มาดู ตอนนี้เป็นชานบ้านที่สามารถเดินได้นะครับเดินได้กว้างขวางเลยแหละ เห็นไหม เดินออกมาก็จะมาชมตรงนี้มันต่อได้อีกห้องหนึ่งเลยนะถ้าเราจะขยายออกมานะ ทำเป็นห้องครัวหลังบ้านได้เลยนะครับเนี่ยกว้างขวางเฉพาะตัวบ้านนี้กี่ตารางเมตรนะครับ
อ๋อ น่าจะ
สิบสอง
สิบสองจำไม่ได้
สิบสอง สิบสองคูณสิบสองน่าจะประมาณนั้นนะครับพื้นที่ ตัวบ้านนะครับ เกือบร้อยตารางเมตรเลยนะเนี่ยถ้ามีน้ำมันจะได้ฟิล อีกอย่างหนึ่งคือจะสวยงามเลย เนาะ โอ้เหนื่อยละ หาน้ำกินก่อนโอเคนะครับก็พี่การฝากอะไรสักหน่อยไหมครับ
ครับ อ่าใครอยากอยากได้หรือสนใจก็มามาต่อรองราคากันได้นะครับมาให้
อ่าแต่ขออย่างเดียวคือมาชมพื้นที่ก่อน
มาให้มาดูก่อนแล้วกันอย่า
อ่า ช่วงนี้คือพี่การจะอยู่บ้านตลอด
อยู่บ้านตลอดครับ
นะครับถ้าใครใครเข้ามาต้องแจ้งล่วงหน้าหรือให้ทีมงานของเราพามาได้เลย
ครับผม ใช่ได้เลยครับผม
ถ้าเป็นคนอื่นนี่คือไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่รับด้วย
ไม่รับไม่รับ
เอออ่ะโอเคนะครับก็เนื้อที่ทั้งหมดแปดไร่สองงานกับอีกสามสิบเก้าตารางวานะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับบ้านที่เราเห็นเนี่ยเราก็พาชมรายละเอียดเนี่ยรอบสวนหมดแล้วนะครับก็คืออยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับ ห้าจุดห้า ล้านบาทราคาต่อรองได้
ต่อรองได้
ราคาเนี่ยคุยกับพี่การได้เลยพี่การใจดีคืออยากจะขายอยากจะขายเพื่อเอาไปกลับไปดูแลพ่อแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีปัญหาใดๆโฉนดไม่ได้ติดพันธะสัญญาใดๆทั้งสิ้นอยู่ที่บ้านนะครับก็ขอฝากแปลงนี้ไว้อีกเป็นทางเลือกอีกหนึ่งแปลงนะครับถ้าท่านใดสนใจก็คือติดต่อล่วงหน้าหนึ่งวันเราจะได้นัดพี่การเพราะว่าบ้านประตูรั้วมันล็อก อ่ะโอเคนะครับก็ฝากไว้ให้อีกหนึ่งแปลงนะครับผมวันนี้เราสามคนก็ขอ ขอบพระคุณพี่การมากนะครับที่พาเราเดินชมสวนและให้ความรู้มากมายนะครับก็แล้วพบกันคลิปคลิปต่อต่อต่อไปแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ